กรุงศรีเพลินเพลิน เรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่กรุงศรีเพลินๆ podcast เรื่องชีวิตคิดให้ง่ายครับ เราจะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คนเยอะมากๆ และผมเชื่อว่าใกล้ตัวทุกคนแน่นอน มีประโยชน์แน่นอนนะฮะ เรื่องของการจัดโต๊ะคอมพิวเตอร์ หรือว่าการจัดโต๊ะทำงานของคุณ พร้อมกับ gadget อะไรที่จะมาเพิ่มพลัง เพิ่มไฟในการทำงานคุณให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง work from home แบบนี้นะฮะ แน่นอนครับว่าไม่ได้คุยกับอาร์มคนเดียวนะฮะ ต้องมีอีกหนึ่งท่านเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา ท่านคนนี้นะฮะเป็นผู้ก่อตั้ง Mac Thai แล้วก็เป็นบล็อกเกอร์สาย tech และไลฟ์สไตล์นะฮะ ที่สำคัญตื่นเต้นมากนะฮะเขาเป็นผู้จัดงาน iCreator Conference ไม่เสียเวลาต้อนรับพี่เขาเลยดีกว่านะครับ ต้อนรับคุณเอ็มขจรเจียรนัยพานิชครับ สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
ครับสวัสดีครับคุณงามสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ
พี่เอ็มครับอยากจะเริ่มถามก่อนเลยปกติช่วงนี้เรา
อืม
work from home กันหลายคนหลายท่านเลยพี่เอ็ม
ครับผม
work from home ไหมครับ
โอ้ work from home แน่นอนครับจริงๆ work from home มาก่อนที่จะ เกิดโควิดอีกนะครับจริงๆผม work from home มาเกือบ 2ปีแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
คือ ช่วงที่เรากำลังจะมีโควิดเนี่ยเราก็มีการเตรียมตัวมาบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบ work from home เยอะมากนะครับแต่พอเริ่มโควิดมาเนี่ยก็ work from home 100%แล้วก็ จริงๆมีช่วงปลายปีที่แล้วกลับมาที่ office แป๊บหนึ่งแล้วก็พอเกิด wave ใหม่เนี่ยเราก็ work from home อีกทีหนึ่งนับเวลารวมๆตอนนี้ก็จะ
อืม
work from home มาเกือบปีครึ่งเกือบ2ปี แล้วนะครับก็อยู่บ้านยาวๆครับแล้วก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกับที่ทุกคนกำลังเจออยู่แล้วก็มีความท้าทายหลายอย่างครับที่
อืม
เราต้องเผชิญในช่วง work from home ครับ
จริงๆครับผมก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้นำเทรนด์ใช้คำนี้ดีกว่าพี่เอ็ม <laughs> คือ work from home มาตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำไปด้วยการงานด้วยไหมครับพี่เอ็มเพราะว่าพี่เอ็มทำงานสายเทคโนโลยีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คือ work from anywhere ได้อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่แรกเนาะ
อาจริงครับเพราะคือพอเราทำงานบนโซเชียลมีเดียเป็นหลักเนาะงานทุกอย่างมันก็จะอยู่ออนไลน์
ครับ
document ทุกอย่างมันก็อยู่บนคลาวด์หรือว่าการส่งงานทั้งหมดก็ผ่านระบบออนไลน์หมดมันก็จะ
อืม
work from home ได้ค่อนข้างจะเกือบ100%อยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืมจริงครับ
สิ่งที่ยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของทีมงานมากกว่าที่ทีมบางกลุ่มเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถ
ครับ
work from home ได้เช่นทีมถ่ายทีมตัดต่อ
อืม production
ทีมทำกราฟิกอะไรแบบนี้ production ทั้งหลายเนี่ยเรายังเป็น work offline อยู่แต่พอ
ครับ
มีโควิดก็ต้องลองปรับรูปแบบให้พร้อมที่จะออนไลน์ให้ได้อืม
อืม ในแง่ของการทำงานของพี่แล้วเนี่ยครับพี่เอ็ม
ครับ
เอ่อ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงฮะกับการที่ต้อง work from home แบบบังคับ 100%ด้วยโควิด
อืม
ถ้าเทียบก่อนหน้านี้ที่โอเคยังมีออฟไลน์ยังมีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ
ข้อดีข้อเสียครับ
จริงๆผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มเห็นข้อดีของการ work from home หลายอย่างเนาะจริงๆตอนที่พวกเรา
ครับ
work อยู่ที่ office เนี่ยเราก็จะมีความหวงแหนชีวิต office เนาะพอจะบอกให้ work from home เอ๊ะ
อืม
ไม่ค่อยอยากทำงานที่บ้านไม่ชินเลยอยากอยู่ที่
ไม่ชินอ่ะ อืมอืม
office นานๆอยากเจอเพื่อนอยากเจอเพื่อนฝูง
จริงครับ
ก็มาทำงานที่บ้านก็จะเจอความยากลำบากอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่พอเราทำ work from home ไปนานๆเนี่ยพอจะเริ่มกลับไป office บางคนก็จะเริ่มมีคำบ่นนะ ไม่ค่อยอยากกลับไป office เลยเอออยู่บ้านก็ดูโอเคดีหลายๆอย่างนะครับ ผมว่าข้อดีที่ชัดเจนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเดินทางนะครับ
อ้อจริง อาครับ
work from home มัน สะดวกมากในเรื่องของตื่นมาปุ๊บทำงานได้ปั๊บนะครับแล้วก็
อืม
ความสะดวกต่างๆในการใช้ชีวิตบางอย่างเพราะว่าเรา พอตัดเรื่องของการเดินทางออกไปเนี่ยเราจะมีเวลาเหลืออย่างผมเนี่ยผมจะเหลือเวลาประมาณ2ชั่วโมงต่อวัน นะครับแล้วก็
อืม
มักจะคิดว่าเอ๊ะ2ชั่วโมงต่อวันเราจะเอาไปทำอะไรดีอย่างผมก็มีไปเปิด channel TikTok เพิ่ม หรือไปเปิดทำนู่นทำนี่เพิ่มนะครับก็มีช่วงเวลาที่เราใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ
โอ้ครับ
Work from home มันก็จะมี
โอ้
อีกหลายอย่างที่ ช่วยเราได้อย่างเช่นเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายครับผมเชื่อว่าหลายคนมีเงินเก็บมากขึ้นเนาะอาจจะหนึ่งคือไม่ค่อยได้เที่ยวนะครับ
ครับ อาครับ จริงครับ
สองคืออาจจะ พอไม่ได้อยู่กับเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปใช้เงินไป hang out ที่ไหนแล้วก็สถานการณ์บังคับให้เราอยู่บ้านด้วยแหละนะครับ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงข้อเสียเนี่ยก็มีพอสมควรเลยครับคือ
ถ้า อืม
ผม เพิ่งไปอ่านงานวิจัยของที่ต่างประเทศมาครับเขาพบว่าคน มากกว่า 80% นะครับยอมรับว่าการทำงานจากที่บ้านมีความเครียดมากกว่าเดิม
อืม
นะครับ
อ้าวเหรอครับ
คืออาจจะด้วยหลายๆอย่างเนาะมันจะกดดันเข้ามาพอเราไม่ได้คุยกับคนนะครับมนุษย์เราถูกปลูกฝังให้อยู่กับคนเนาะตั้งแต่เรียนละตั้งแต่มหาลัยตั้งแต่ทำงานละพอเราไม่ได้เจอคนอะเราคุยกับตัวเองเยอะพอเราคุยกับตัวเองเยอะเนี่ยหลายคนก็รู้สึกมีความเครียดสะสม
ครับ ครับ อืม
มากกว่าเดิมงานวิจัยบอกว่าเวลาเราคุยกับตัวเองอะครับเรามักจะชอบมองตัวเราเองในแง่ลบมากกว่าแง่บวก
อืม
นะครับซึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือพอเราอยู่ในโลกออนไลน์เป็นหลักเนี่ยพอไม่เจอคนจริงๆพอเราเจอคนในโลกออนไลน์เนี่ย
จริงครับ
ปกติถ้าผมเดินไป office ก็จะผ่านคนมากมายเนาะเจอคนหลากหลายนะครับเราจะมีธรรมชาติของเราคือการ
ครับ
compare เราจะเปรียบเทียบเรากับคนอื่นๆอยู่เสมอ นะครับเราจะเจอคนที่ดีกว่าเราคนที่ด้อยกว่าเราเรื่อยๆแต่พอเราอยู่ในออนไลน์เนี่ยเราจะเจอคน
อืม ครับ
บนออนไลน์หมดเลยซึ่งโดยมากเขามักจะโชว์แต่ด้านดีๆของเขาออกมา
อาใช่ super moment ทั้งหลาย
เราก็จะมี ใช่ใช่เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราดูไม่มีค่าเลยนะทำไมเราดูด้อยกว่าคนอื่นอยู่เสมอนะครับทั้งที่จริงๆคนอื่นก็โชว์แต่ด้านดีๆของเขาเช่นเดียวกันนะเขาคงไม่โชว์ด้านอ่อนแอออกไป
ครับ อืม
มันก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกเครียดไปมากกว่าเดิม ทุกข์ใจมากกว่าเดิมแล้วก็มีความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวมากกว่าเดิม
เพื่อนผมเนี่ยบ่นกันเยอะมากเลยพี่เอ็มว่า
ครับ
พอ work from home แล้วเนี่ยฮะลุกขึ้นจากเตียงยังไม่ทันได้เข้าห้องน้ำอะไรดีเลยนะฮะเข้ามาที่โต๊ะทำงานก่อนละคือเวลาชีวิตนี่คือแบบนาฬิกาพังไปเลยเป็นที่เรียบร้อยรู้สึกลุกขึ้นมาจากเตียงรู้สึกตัวอีกทีเอา4
อ่า
โมงเย็นละอยู่บนโต๊ะที่ทำงานยาวเลยอย่างเงี้ยฮะอันนี้พี่เอ็มมีทริคในการวางจัดสรรเวลาในยุคนี้ยังไงครับพี่ฝากแชร์หน่อยครับ
ครับ โอ้ผมก็พังเหมือนกันครับช่วงแรกคือ
<laughs> ครับ
ช่วงแรกเราก็กะว่าเฮ้ยเราเคยดูแลตัวเองได้เนาะแบบตื่น8โมงเช้าอาบน้ำไปถึง
อืม
office 9โมง10โมงทำงานกลับมาบ้านทุ่มนึงกินข้าวเล่นกับลูกนอนเนาะมันชีวิตมันจะเป็น
ครับ
routine ที่มันค่อนข้างจะ fix แล้วก็บริหารได้ง่าย แต่พอเราเริ่มมา
อืม
work from home เนี่ยผมว่าหลายคนเจอปัญหาเดียวกันคือเราบริหารเวลาตัวเองไม่ค่อยได้ นะครับ
ครับ
แล้วก็ มีผลสำรวจหนึ่งจากที่ JLL ที่อเมริกาเขาบอกว่าคนประมาณ 70%ยอมรับว่า พอได้ work from home เนี่ยรู้สึกว่างานไม่จบสักทีนะครับคือ
อืม
ไม่ว่าจะทำงานเท่าไหร่ก็ไม่จบสักทีมันไม่เคยจบเลยแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคือบางทีเรากะว่าแบบ เอ๊ะปกติถ้าเรากลับจาก office เนาะทุ่มนึงเราจะ shutdown ทุกอย่างได้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัว
ครับ
แต่พอเราเริ่ม work from home เนี่ยบางครั้งเราผูกติดกับงานเข้าไปในช่วงชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ
เห็นด้วยเลยครับพี่เอ็ม
เราก็จะผูกติดอะตื่นเช้ามาก็งานนะครับก่อนนอนก็เจองานแล้วก็บางที
ครับ
การ work from home ข้อเสียข้อหนึ่งคือการคุยกันบางอย่างเนี่ยครั้งที่เราถ้าเราเจอหน้ากันอะ คุยกัน10นาทีมันจบแล้วอะนะครับแต่คุย
ครับ
work from home มันคุยเป็นชั่วโมงเลยบางทีแบบโอ้ยส่งข้อมูลไปข้อมูลมาเอาคนนี้ไม่ว่างช่วงนี้คนนี้ไม่ว่างช่วงนั้น
อ๋อครับ
เราไม่รู้ว่าใครว่างเมื่อไหร่แล้วมันก็จะทำให้เวลามันใช้เกินกว่าที่ควรจะเป็น มันก็จะมีความแบบ
อืม
บริหารงานไม่ค่อยได้เวลาไม่ค่อยมีแล้วก็งานมันจะอยู่กับเรา24ชั่วโมงนะครับการ
อืม
บริหารเวลามันเลยสำคัญมากในช่วง work from home ครับ
แต่ทีนี้พออยู่บ้านตลอดเนี่ยมันทั้งโลกของบ้านโลกของการทำงานมันหลอมเป็นโลกเดียวกันมันก็เลยรู้สึกมาราธอนมากขึ้นนะฮะแล้วก็เส้นแบ่งของเวลามัน
ครับ
ก็จะเบียดบังไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องจัดสรรเวลากันดีๆใช่ไหมครับก็ต้องดูกันใหม่ทีนี้มันก็เลยจะนำมาซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของโต๊ะทำงานครับพี่เอ็มครับ
อ่าครับ
มันคือพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตในยุคนี้เยอะมากๆเลยโต๊ะทำงานหรือโต๊ะคอมพิวเตอร์เป็นประเด็นยิ่งใหญ่จริงจังมากนะฮะบางเพจนี่คือแบบแชร์ไอเดียกันแบบว่าโอ้โหกระหน่ำมากๆเลยเอาขออนุญาตเริ่มจากภาพเล็กๆก่อนโต๊ะของพี่เอ็มดีกว่าขออนุญาตนะฮะเข้าไปดูโต๊ะพี่เอ็มดีกว่าว่ามี
ครับ อืม ครับ อ่าครับ
item ลับอะไรที่เจ๋งๆมาอวดพวกเราบ้างครับพี่เอ็มครับ
ครับจริงๆ ผมเนี่ยทีแรกก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องโต๊ะทำงานเท่าไหร่นะครับแต่บังเอิญเพื่อนชวนแล้วก็เห็นแชร์กันเยอะก็คือมี
อืม
Facebook Group ที่ชื่อว่ากลุ่มจัดโต๊ะคอมนะครับตอนนี้มีสมาชิกเกือบ
ครับ
200,000 คนในนั้น
<chuckles> เยอะมาก
นะครับเยอะมากๆคือคน
ครับ
work from home เยอะจริงๆนะครับแล้วก็
อืม
เราก็จะโดนเป่าหูโดนปล่อย item ลับโดนนู่นโดนนี่นะครับแล้วก็ออเดอร์อย่างว่องไว
โดนป้ายยา <chuckles>
item ก็จริงๆมีหลายอย่างเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ค่อนข้างชอบมากแล้วก็ช่วยชีวิตเยอะนะครับขอยกตัวอย่างตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋ออันนี้เป็น
stand ครับคือสมมุติเรามีโต๊ะอยู่เนาะเราวางคอมพิวเตอร์ไว้อะครับ
ครับ ครับ
คีย์บอร์ดกับเมาส์อะมันก็จะต้องอยู่ข้างหน้า
อืม
คอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วอะครับถ้าเรามีตัว stand แบบนี้ครับมันจะยกคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วเมาส์กับคีย์บอร์ดจะใส่เข้าไปข้างล่างนี้ได้
อืม
นะครับ
อ๋อ
ทำให้เราจะมีพื้นที่ ในโต๊ะเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราจัด สมมุติอยากจะทานข้าวบนโต๊ะทำงานเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาว่าต้องมานั่งเก็บเมาส์เก็บคีย์บอร์ด
ครับ อาๆใช่ๆๆ
วุ่นวายเนาะ พอมีโต๊ะแบบนี้ครับมันก็จะยก step ขึ้นแล้วก็เราเอาเมาส์คีย์บอร์ดเลื่อนเข้าไปข้างใต้
ถัดเข้าไปอืม
ได้ด้วย นะครับแล้วก็
โอ้ครับ
อุปกรณ์พวกนี้ครับมันก็มักจะมีพวก port สาย connector ต่างๆเนี่ย้
โอ
เข้ามารวมไว้
ครับเสียบเลย USB ต่าง
นะครับ ใช่พอเราเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยสายเดียวครับที่เหลือก็จะมาเสียบตรงนี้หมดนะครับคอมพิวเตอร์เราก็จะไม่มีสายรกรุงรังเท่าไหร่
ๆครับ
ครับแล้วก็บางยี่ห้ออย่างตัวนี้ครับ
อืม
มันจะมีตรงนี้เป็นที่ชาร์จมือถือนะครับเอามือถือวางตรงนี้ครับมันจะชาร์จให้ด้วย นะครับ
อื้อฮือ
ก็จะค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็ เป็นอุปกรณ์เล็กๆที่รู้สึกว่า ไม่อยากซื้อเลยตอนอยู่บ้านธรรมดาแต่พอทำงานที่บ้านพอซื้อมารู้สึกว่าเอ้ย มันช่วยชีวิตได้หลายอย่างนะครับแล้วก็
สะดวกขึ้น
ใช่สะดวกเก็บของทุกอย่างได้ดีนะครับ ตรงนี้คือถ้าคุณเคยอยู่ใน
Speaker เหรอครับ
office ครับเราจะคุ้นเคยกับพวก
ครับ
เขาเรียกว่าปลาดาวที่เอาไว้คุยประชุมนะประชุมในห้องประชุม
<chuckles> ปลาดาว
นะครับ
ครับผม
ซึ่งเวลาเราทำงานที่บ้านนะครับ มันก็ไม่จำเป็นที่เราต้องอยู่หน้าคอมเสมอไปนะครับเราสามารถเดินออกไป
อืม
แล้วทำงานไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วยหรือว่า
อืม
เข้าห้องน้ำอันนี้หลายคนจะเจอปัญหามากว่าประชุมอยู่ต้องการเข้าห้องน้ำก็จะยากอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะมีเจ้าเนี่ย ซึ่งมันเป็น บลูทูธ speaker ที่มีไมโครโฟนอยู่ในตัว นะครับ
อ๋อครับ
ก็สมมุติผมคุย สมมุติเราคุยกันอยู่นะครับแล้วผมแบบ อยากจะไปข้างนอกนิดนึงนะครับก็อาจจะปิดจอปิดกล้องนะครับแล้วก็ connect กับตัวเนี้ย ผมก็สามารถพกเสียงที่เขากำลังประชุมกันอยู่เนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจังหวะที่ผมอยากจะพูดผมก็แค่กดปุ่ม ผมก็พูดขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเป็นการ
ว้าว
ประชุม ออกจากที่ห้องได้ด้วย
ครับ เวลาเราเครียดล่ะพี่เอ็มเวลาเราเครียดจากการทำงานนะฮะมี gadget หรือว่ามีวิธีการอะไรที่เราจะผ่อนคลายความเครียดได้บ้างจากโต๊ะทำงานของเรานี่แหละฮะอุ้ยดัมเบลเหรอครับ
เป็นอุปกรณ์ basic นะครับ คือดัมเบลนะครับ
โห
ถ้าจะให้พูดก็คืออุปกรณ์ออกกำลังกายนั่นนะครับ ของแต่ละคนเนี่ยก็จะต่างกันไปครับ ผมจะชอบ ยกดัมเบลไปด้วยประชุมไปด้วย นะครับ
โอ้โห
หรือแบบ
<laughs> พี่เอ็ม
มี2อันนะครับคือบางคน
สุดยอด
ก็จะมีลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งที่พื้นที่เท้าก็วิ่งไปด้วย
ครับ
ประชุมไปด้วย หรือบางคนก็จะเป็นไอ้ตัวหมุนหมุน exercise นะครับไปด้วยทำงานไปด้วย ซึ่ง ทุกงานวิจัยบอกเหมือนกันหมดครับว่าเราไม่ควรนั่งนานเกินไป และอย่างที่2คือเราควรจะ exercise ให้มากกว่าเดิมนะครับ
ครับ
สังเกตว่าหลายคน work from home เนี่ยจะอ้วนขึ้นนะครับ
อืมใช่นั่งนานๆอืม
จะ น้ำหนักขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เดินทางไงครับ เราไม่ได้ไป office
ไม่ได้เดินไม่อะไรเลย
การเดินทางไปกลับ office เนี่ยมันคือการเผาผลาญพลังงานเยอะเหมือนกัน
อ๋อครับ ลิงก์มาอุปกรณ์ชิ้นต่อไปดีกว่าครับพี่เอ็มครับ
อ่ะครับ อันนี้เป็นหูฟังนะครับแบบที่เป็น noise cancellation นะครับก็คือ
อ๋อมันจะตัดเสียงข้างนอก
ตัดเสียงข้างนอกนะครับ
ใช่ไหมครับ
คือปกติทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีหูฟัง
อ๋อ
มีไมโครโฟนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่
ครับ อืม
ผมพบว่ามันดีมากเลย ตอนที่ work from home แล้วมันมีก็คือการตัดเสียงรบกวนข้างนอก ผมพบว่าผมทำงาน ที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะครับ อาจจะเพราะว่า
อืม
คือมันเป็น environment ที่ไม่ได้เหมาะไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ทำงานแหละมันเป็นสร้างมาเพื่ออยู่อาศัยนะครับ
ครับ อืม
มันจะมี คุณภรรยาทำกับข้าว มีลูกๆวิ่งไปวิ่งมา มีคนมาส่งอาหาร
ครับ
มีอะไรเงี้ยครับ เยอะมาก
<chuckles>
แล้วก็
ครับ
งานบางอย่างเราต้องการสมาธิที่แบบ ต้องใช้เวลาประมาณ 5 นาที 10 นาทีกว่าจะเริ่มจูนติดนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องใช้สมาธิตรงนั้นยาวไปเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งพอมีอะไรมาสะกิดนิดเดียวปุ๊บ มันต้องใช้เวลาจูนใหม่กว่าจะเริ่ม
อ๋อมันหลุด
ใหม่ได้ มันจะช่วยชีวิตเยอะมาก เพราะว่าเราจะค่อนข้าง โฟกัสได้มาก แล้วก็มีสมาธิสูงนะครับจะยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้ามีฟีเจอร์ noise cancellation เนี่ยก็จะแนะนำนะครับ จะช่วยชีวิตทำงานได้เยอะมากๆครับ
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในชีวิตเราได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่สักประมาณ10ปีที่ผ่านมาแอปพลิเคชันนะฮะมีแอปอะไรที่พี่เอ็มอยากจะแนะนำเราให้ชีวิตการทำงานชีวิต
แอปพลิเคชัน ครับ
work from home เรามันดีขึ้นบ้างครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะใช้แอปประชุมกันอยู่แล้วเนาะแล้วแต่แพลตฟอร์มเนาะบางท่านก็ใช้
อืม ครับ
Zoom บางท่านก็ใช้ Microsoft Teams บางท่านก็ใช้
ครับ
Google Meet หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นแอปสำหรับเพื่อให้การทำงานมันไปได้นะครับหรือแชร์ข้อมูลอะไรต่างๆ แต่ว่าการอยู่ที่บ้านเนี่ยจริงๆมันมีหลายแอปเหมือนกันนะที่ช่วย ในการ ทำให้ชีวิตทำงานมันราบรื่นมากขึ้นนะครับในช่วง work from home
ครับ อืม
อันนึงที่ผมใช้ บ่อยๆนะครับก็คือแอปชื่อ Stand Up นะครับก็ตามชื่อเลยครับ
อืม
Stand Up ก็คือลุกขึ้นนะครับ
ยืนเหรอครับ อืม
แอปเนี้ยจริงๆมีบนโทรศัพท์นะครับมีบน iPhone OS แล้วก็ Android นะครับ search ดูได้ครับ Stand Up
ครับ
แล้วก็มีบนคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับอย่างถ้าลงบนคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะเตือนเราทุก50 นาที หรือว่า1ชั่วโมงนะครับว่าให้ลุก
อ๋อ
นะครับ แล้วก็
ครับ
พอเราลุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแบบให้เราออกกำลังกายประมาณช่วงหนึ่ง เพื่อให้
อ๋อ
เรา ไม่นั่งนานจนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อยนั่งลงมาพอเรานั่งปุ๊บ เราก็กดว่าเรานั่งแล้วนะมันก็จะนับใหม่นะครับว่าต้องควรจะลุกอีกทีเมื่อไหร่นะครับ
ว้าวดีจัง
อย่าง ครับคือการมี reminder พวกนี้ครับมันจะช่วยอย่างหนึ่งคือ ผมเชื่อว่าเวลาทำงานจากที่บ้านหลายคนก็จะไม่ลืมเรื่องงานเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรามักจะลืมเรื่องตัวเอง
ครับ
นะครับ
อืมกินข้าวอะไรเงี้ยนะครับ
เรามักจะ ใช่เรามักจะลืมทำงานจนลืมตัวเองเนาะแล้วก็
อืม
การมีแอปพวก remind เรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะครับผมก็ลองประยุกต์ใช้กับแอปนี้หลายๆอย่างเช่นผมเป็นคนกินน้ำน้อย แล้วก็จะ
อืม
ป่วยบ่อยนะครับแบบ ร้อนในอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะใช้แอปพวกนี้ครับในการเตือนให้ทานน้ำด้วยครับ
ครับ อาขออนุญาตดึงสองเรื่องนี้มาผูกประกบกันสักนิดหนึ่งฮะเรื่องของทั้งการจัดโต๊ะบรรยากาศในการทำโต๊ะทำงานที่ดีกับเรื่องของการหมดไฟสองเรื่องนี้มันสามารถช่วยกันได้ไหมฮะคือถ้าหมดไฟแล้วลองจัดสิ่งแวดล้อมใหม่ซิบนโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้มันช่วยได้ไหมครับพี่เอ็ม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ โอ้แน่นอนครับ มีนักปราชญ์คนหนึ่งเขาเคยบอกว่า คุณไม่สามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างได้ถ้าคุณยังทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ นะครับ
อืม
คือถ้าเรายัง อยู่โต๊ะเดิม ทำแบบเดิมคอมพิวเตอร์เดิมๆตื่นเช้ามาเจอแต่สิ่งเดิมๆเนี่ย แล้วเราจะคาดหวังว่าเฮ้ยฉันต้อง ทำงานได้ดีขึ้นฉันต้องปลอดโปร่งมากขึ้นฉันต้อง happy มากขึ้นนะครับโดยที่เรายังทำเหมือนเดิมอ่ะมันก็คง
อืม
ยากนะครับแต่ถ้าเราลองแค่ปรับอะไรใหม่ๆแค่เปลี่ยนมุมโต๊ะครับผมแนะนำน้องคนหนึ่งอ่ะแค่หันโต๊ะ90องศาเปลี่ยนไปแค่เนี้ย
ครับ
เขาบอกเอ้ยดีขึ้นเยอะเลยพี่ชีวิตโอเคขึ้นนู่นนี่นั่นมันดูดีขึ้นมันดูมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็
อืม ครับ
เคยอ่านของในหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่า เราควรจะมีการเปลี่ยนแปลง environment ของการทำงานเนี่ย ทุกๆ3เดือนด้วยซ้ำนะครับหรือทุก2เดือน
อืม
เราไม่ควรจะทำโต๊ะทำงานหรือว่าที่ทำงานให้มันอยู่แบบเดิมอย่างเงี้ยไปเป็นปีๆนะครับ
ครับ ครับ
อย่างน้อยหาดอกไม้มาวาง เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเอารูปคนที่เรารักมาวางใกล้ๆให้เราได้เห็นเขาทุกวัน
อืม
หรือว่าอาจจะลอง ฟังเพลงนานๆเบื่อแล้วลองเปลี่ยนไปฟังวิทยุบ้างไหมนะครับ
อืม
มีการเปลี่ยนแปลง environment ของการทำงานใหม่ๆนะครับมันจะช่วย สร้างมุมมองใหม่ๆก็ช่วยจุดไฟที่เราอาจจะมอดลงไปเนี่ยให้มันกลับมาดีขึ้นได้นะครับผมเชื่อในคำที่บอกว่าถ้าเราอยู่กับไอ้สิ่งเดิมๆมันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้มากๆนะครับเพราะงั้นโต๊ะทำงานมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยที่เราจะ เปลี่ยนแปลงรอบตัวเรานะครับ
อืม
โต๊ะที่มันเคยรกลองทำให้มันเคลียร์ดูโต๊ะที่มันเคยเคลียร์ลองทำให้มันรกดูก็ได้นะครับ
ครับ อ๋อเหรอครับแบบนี้ก็ได้ <chuckles>
บางทีมันก็ เปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรใหม่ๆแล้วก็
ก็เปลี่ยนใหม่ อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมนะมัน something different ย่อมนำมาสู่another thing ที่ different กว่านะครับ
อืมโอ้ดีจังคือมันคือหลักที่ทำให้ชีวิตเรามันสดใสขึ้นนะครับอย่าซ้ำซากหรือจำเจอยู่ที่เดิมๆนะฮะก็เชื่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังของ
ครับ
Krungsri เพลินๆ podcast ของเรานะฮะได้หลายแง่คิดที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นดีขึ้นแบบเพียบเลยนะฮะจากพี่เอ็มครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เอ็มครับขอบคุณจากใจเลยฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
โอ้โฮได้ทิปดีๆมาทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแบบเพียบเลยนะฮะหลายข้อที่เรามองข้ามไปนะดีจริงๆนะฮะนี่ไงคำที่บอกว่าใช้เทคโนโลยีตอบโจทย์ชีวิตในยุคนี้ได้จริงๆ 100% อย่าลืมครับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมเข้ามาฟังนะฮะใน Krungsri เพลินๆ podcast เรื่องชีวิตคิดให้ง่ายแชร์เพลินทุกเรื่องไลฟ์สไตล์ฮะก็สามารถรับฟังได้หลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Apple Podcast SoundCloud Spotify และก็เว็บไซต์ krungsri.com ครับวันนี้ผมอาร์มกรกันลาไปก่อนพบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด Krungsri เพลินเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน